ไม่มีใบขับขี่ประกันรถยนต์จ่ายอย่างไร เรื่องนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่หลายคนนะคะ สงสัยและถามกันเข้ามาเยอะมาก เรามาคุยกันถึงเรื่องประกันรถยนต์ก่อน ประกันรถยนต์มีสองแบบนั่นก็คือประกันภาคบังคับที่เรียกว่าพรบนะคะ พรบนะคะ เกิดเหตุขึ้นมาสำหรับคนที่ไม่มีใบขับขี่เนี่ย พรบจ่ายให้เต็มนะคะ สูงสุด ห้าแสน บาท ไม่ว่ากรณีที่ไม่มีใบขับขี่หรือเมาแล้วขับ เพราะไม่มีข้อยกเว้นในกรมธรรม์ของพรบส่วนกรณีประกันภาคสมัครใจนะคะ ชื่อก็บอกแล้วว่าภาคสมัครใจทำหรือไม่ทำก็ได้แล้วแต่เรานะคะ ซึ่งก็จะอยู่ในประเภทประกันชั้น หนึ่ง สอง บวก และ สาม บวกนะคะ ให้ความคุ้มครองยังไงมาฟังกันนะคะ เพื่อนๆคะในเรื่องของความรับผิดต่อบุคคลภายนอกเนี่ยกฎหมายใหม่ตั้งแต่เมษาหกสามนะคะ ในหมวดความรับผิดต่อบุคคลภายนอกนั้น หากเราเป็นผู้ขับขี่ไม่มีใบขับขี่ แล้วเราเนี่ยเป็นฝ่ายผิดไปละเมิดเขาทำให้คู่กรณีเนี่ยได้รับความบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ ในเรื่องของคู่กรณีค่ะ ประกันนะคะจะจ่ายให้ในเรื่องของชีวิตเนี่ยจ่ายเต็ม ซึ่งในแต่ละกรมธรรม์อย่างเช่นขั้นต่ำเนี่ยจะระบุไว้ที่ ห้าแสน บาทนะคะ ถ้าเสียชีวิตก็จ่ายให้ ห้าแสน ถ้ากรมธรรม์เล่มนั้นระบุไว้ หนึ่งล้านนะคะ ประกันก็จะจ่ายให้กับคู่กรณีเนี่ยหนึ่งล้าน ส่วนกรณีในเรื่องของทรัพย์สินของคู่กรณีนะคะ ก็จะจ่ายให้เต็มเหมือนกันแต่ไม่เกินวงเงินที่ระบุไว้ในหน้าตารางกรมธรรม์ ซึ่งในเรื่องของประกันภาคสมัครใจเนี่ยมีข้อยกเว้นเรื่องเดียวก็คือไม่ซ่อมรถของเราแต่ในส่วนของคู่กรณีค่ะ ประกันจ่ายให้ค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ กรณีไม่มีใบขับขี่นะคะ พรบจ่ายเต็ม ไม่มีข้อยกเว้น ทั้งไม่มีใบขับขี่ และเมาแล้วขับ ส่วนประเภทสมัครใจประกันชั้น หนึ่ง สอง บวก สาม บวก หรือว่า สาม ให้ความคุ้มครองกับคู่กรณีนะคะ ไม่ว่าชีวิตหรือทรัพย์สินก็คือจ่ายให้เต็ม โดยไม่ไม่เกินหน้าตารางกรมธรรม์นะคะ แต่ประกันภาคสมัครใจนี้ไม่ซ่อมรถของเราค่ะ สาระดีๆในวันนี้ฝากแชร์ให้กับคนที่เราแคร์ด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยครูเอ๋วัชราวลี ทีมงานอาจารย์แดงค่ะ